โอเคครับ อ่าก็ข้อใน session นี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Cloud Native Security นะครับแนะนำตัวอีกทีหนึ่งผมณัฐวัชร อภิเอกปฐมนะครับ อ่าเป็น Senior Sales Engineer นะครับจาก Sophos Thailand หรือเรียกชื่อเล่นว่าตีก็ได้นะครับ ก็วันนี้อาจจะขออภัยนิดนึงครับพอดีเพิ่งหายจากป่วยอาจจะมีไอนิดนึงนะครับ เรื่องแรกเราอยากจะให้เห็นเรื่องของตัว Security Threat ที่เกิดใน ในองค์กรก่อนนะครับว่าในองค์กรต่างๆเนี่ยที่ใช้ Cloud เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างมี threat มี risk อะไรบ้าง เรื่องแรกเลยเอ่อที่เราเกิดเจอบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ misconfiguration นะครับ ที่เราอาจจะเคยเห็นเหตุการณ์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเกิดที่ในต่างประเทศเองก็ตาม หรือในไทยเองก็ตามยกตัวอย่างอย่างเช่นการเปิดตัว เอส สาม ไว้เป็น Public ถึงแม้ว่าตัว Cloud Cloud ต่างๆเนี่ยมี security ต่างๆ มาให้ provide ให้อยู่แล้ว แต่มันยังเกิดปัญหาว่าตัวของแอดมินที่ดูข่าวเองเนี่ยมีการกำหนดสิทธิ์ที่ มีความเสี่ยงเปิดเปิดให้คนข้างนอกเนี่ยสามารถเข้ามา access เข้าได้โดยตรง โดยไม่มีการ protection ต่างๆนะครับกำหนดสิทธิ์ผิดอะไรอย่างนี้ ถัดมาเป็นเรื่องของตัว threat ที่เกิดภายในหรือว่า insider threat คนที่มี เวลาการ attack เนี่ยครับเวลาถ้าเกิดข้างนอกกับข้างในเนี่ยคนที่เวลาการ attack ที่เกิดข้างในเนี่ยจะน่ากลัวกว่าคนที่อยู่ ข้างนอก เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งคือเขามีสิทธิ์ระดับหนึ่งในการเข้าถึงข้อมูลอยู่แล้ว เขาก็จะมีความ หาข้อมูลได้ง่ายในการ attack เข้าไปได้นะบางทีเรากำหนดสิทธิ์ให้มากเกินไปกับตัวพนักงานหรือจำนวนหรือ user ต่างๆเนี่ยครับทำให้เขาสามารถเข้าไปถึงข้อมูลและสามารถดึงข้อมูลอันนี้ออกมาได้ อาจจะเอาไปข้อมูลนี้ไปขาย เอาไปใช้กับบริษัทใหม่ก็ได้นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของตัว ตัว infrastructure as a code ที่เรามีการเก็บไว้อาจจะเก็บไว้ที่ข้างนอก เก็บไว้ที่ Public แล้วเราไม่ได้เข้าไปจัดการไม่ไม่ไม่ได้กำหนดสิทธิ์ให้สามารถ ใครสามารถ access เข้ามาได้ ซึ่งทำให้ตัว attacker เนี่ยสามารถเข้าไปสแกนหาดู ว่าเราทำแปะโค้ดไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ เก็บข้อมูลเอาไปทำให้เกิดเรื่องปัญหาตามมาต่างๆนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของตัว identity นะครับ identity เนี่ยก็คือ การจัดการสิทธิ์หรือ ไอ เอ เอ็ม นะครับ อันนี้มันเป็นปัญหาหลักไม่ว่าจะเป็น on-prem หรือ on cloud เวลาเราใช้ on-prem เนี่ยเราก็ต้องมีการกำหนดสิทธิ์ต่างๆ เวลา access เข้าเว็บไซต์ access เข้าระบบต่างๆ พอ on cloud ก็เหมือนกันเราก็ต้องมีการกำหนดสิทธิ์ ซึ่งสิทธิ์หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเกิดจากที่เรากำหนด แอดมินเนี่ยให้สิทธิ์ที่มากเกินไป เกินจากสิทธิ์ที่จำเป็น ก็คือเกินจาก least privilege ที่กำหนดไว้ทำให้ทำให้เขามีสิทธิ์มากเกินจำเป็นนะครับ สุดท้ายเนี่ย พอ ต่อให้เรามี tool ในการ protect ดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเราให้สิทธิ์ที่เกินจำเป็นเนี่ย มันเขาก็อาจจะดึงข้อมูลที่มีความเสี่ยงออกไปได้ เอาไปขายได้ เอาอะไรต่างๆได้ครับ วิธีการป้องกันจริงๆโดยปกติที่เราเห็นก็คือการกำหนดสิทธิ์ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จำเป็น การกำหนดเรื่องของ เอ เอฟ เอ การกำหนด rule ต่างๆ ให้มันพอดีนะครับ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเป็นเรื่องของการใช้ การใช้ระบบทีม dev หรือทีมทีม testing ต่างๆเนี่ยครับที่ใช้ระบบ ที่เป็น non production ในการทดสอบ แต่ว่าเอาข้อมูลที่เป็น production เนี่ยเอามาใช้อยู่ใน non production เป็นข้อมูลจริง แล้วปรากฏว่าการกำหนดสิทธิ์ต่างๆ security ต่างๆในการ protect เนี่ย ไม่ได้ไม่เทียบเทียบเท่ากับตัว production ทำให้เกิดปัญหาว่าโอเค พอเราย้ายระบบเนี่ยขึ้นมาอยู่บน cloud มันก็สามารถให้คนอื่น access ได้ ได้มากขึ้น แล้วเราไม่ได้กำหนด security ที่เพียงพอทำให้ข้อมูลก็อาจจะรุดรั่วไหลไปได้ ทั้งทางที่ production เราป้องกันอย่างดีแล้ว แต่ตัวบาร์ตัวระบบ testing ต่างๆเราไม่ได้ป้องกันไว้ ป้องกันได้ไม่เพียงพอ ถัดมาเป็นเรื่องของ ตัว compliance ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มี compliance มากมายที่ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ่อ จี พี ดี อาร์ G อะไรต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งมันมี compliance อยู่มากมาย เราก็จะต้อง comply ตาม compliance ต่างๆ ตามแต่ละบริษัทไปนะครับ ซึ่งการที่จะ comply ในเรื่องของ compliance ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก มันก็จะมี tool ในการช่วยจัดการว่าเราจะเช็ค compliance ต่างๆ ว่า อะไรเนี่ยเราผ่านในข้อไหนบ้าง ข้อไหนยังไม่ผ่านและจะต้องทำยังไงครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ multi tenancy ก็คือการ ระบบ cloud เนี่ยมันออกแบบให้ หลาย ๆ ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามา access ระบบ cloud ได้โดยตรงได้เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ก็เรียกว่าเป็น tenant แล้วก็สามารถ access ได้หลาย ๆ ลูกค้า โดยที่ ข้อมูลต่าง ๆ เนี่ยจะไม่ได้ ถึงกัน ระบบ resource อะไรต่าง ๆ ก็จะแบ่งแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้น security ก็จะต้องแบ่งไว้ว่าแต่ละ tenant เนี่ยห้ามคุยกันเลย ห้ามห้ามมีอะไรยุ่งเกี่ยวกันเลยถึงแม้ว่าจะใช้ระบบ physical ตัวเดียวกันก็ตามจริงๆเราอาจจะเคยเห็นหลาย ๆ ระบบที่เป็น cloud provider อาจจะเป็นเจ้าไม่ได้ใหญ่มาก ที่มีปัญหาเรื่องของ multi tenant ที่ทำให้เกิดปัญหาว่า ผลกระทบจาก ลูกค้ารายหนึ่งไปกระทบอีกลูกค้ารายหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ Data Breach อันนี้เราได้ยินกันบ่อยแล้วก็คือการขโมย Data ออกไปแล้วเอาไปขาย บางทีเขาเอาไปขาย เอ่อ เอาไปขายข้อมูล เอาไปทำให้เราเสียเสียชื่อเสียง หรือว่าเอามากรรโชกกรรโชกทรัพย์กับเราว่าให้เราต้องจ่ายเพื่อไม่ให้เราเสียเสียชื่อเสียงนะครับ ซึ่งเราเขาก็มีหลากหลายเทคนิควิธีในหลังจากที่ Data Breach ไปแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว Insecure เอ พี ไอ ซึ่งเราเคยได้ยินเรื่องของตัว WAF ที่เอาไว้ Web Security Control ต่างๆ มากมายนะครับ แต่ว่าเราอาจจะลืมนึกถึงตัวเรื่องของ เอ พี ไอ ไปว่าตัว เอ พี ไอ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งช่องทางอีกช่องทางหนึ่งการ access กับ third party ต่างๆ ตัว OWASP เองก็มีการออกตัว OWASP Top สิบ ของ เอ พี ไอ เหมือนกันในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านอัปเดตว่าได้ว่าตัว เอ พี ไอ Security เนี่ย top สิบ มีอะไรบ้างเข้าในหน้าของ โอ อาร์ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ Cloud Visibility อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็น On-Prem On Cloud เนี่ย ก่อนที่เราจะ protect ได้ เราจะต้องมี visibility ก่อน เราจะต้องรู้ก่อนว่าข้อมูลในองค์กรอ่ะมีอยู่ในส่วนไหนบ้าง มีใครสามารถ access ส่วนไหนได้บ้างนะครับ เอ่อ data ของเราอยู่ที่ไหน ข้อมูลที่เป็น เวลาพนักงานเนี่ยใช้เรื่องของ Cloud Service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัว SaaS Service ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น พนักงานเนี่ยใช้ตัว OneDrive ใช้ Google Drive ที่เป็น Personal เนี่ยครับลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกว่า unsanction ก็คือเราไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงเข้าไปเข้าไปดูข้อมูลได้ แต่ถ้าพนักงานใช้ โอ สามหกห้า ใช้ OneDrive Business ทางองค์กรเนี่ยก็สามารถเข้าไป access ได้ มันก็จะมี tool ต่างๆ ในการช่วยตาม protect พวกนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของตัว CASB อาจจะใช้ เอ พี ไอ เข้าไปคุย หรืออาจจะทำเป็นลักษณะของ inline inspection ก็คือทำการดูข้อมูลที่วิ่งผ่านก็ได้นะครับ หลากหลายวิธีในการ protect เรื่องของเรื่องของ sanction app unsanction app หรือ visibility ต่างๆที่อยู่ ไอ เอส ต่างๆ อันนี้ตัวอย่างที่เกิดเหตุการณ์เรื่องของ misconfiguration ที่ทาง Toyota เนี่ยเขาก็เพิ่งออกมาขอโทษนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลมีการหลุดไปสองล้าน record นะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยหลุดไปตั้งสิบปีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทำให้ซึมข้อมูลที่หลุดไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลของระบบ T-Connect ที่เก็บข้อมูลข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลยานพาหนะ อีเมลหมายเลขตัวถังระบบนำทางอะไรต่างๆเนี่ยครับหลุดออกไปนะครับ แล้วก็กว่ากว่าทาง Toyota จะรู้อะใช้เวลาถึงสิบปีนะครับ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสอง ก็เหมือนกัน ก็มีข่าวที่ข้อมูลหลุดเหมือนกันครับจะเห็นว่าแม้แต่ Toyota เองที่เป็นบริษัทชั้นนำที่มีทีมงานที่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีการผิดพลาดเรื่องของต่างๆเรื่องแม้ว่าเขาจะมีเทคโนโลยีในการ protect มากมาย แต่สุดท้ายอ่ะคนก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งในการทำให้เกิดปัญหาครับถัดมาเป็นเรื่องของก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องของ security บน cloud เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราใช้ cloud ไม่ได้หมายความว่า security ทั้งหมด security ทั้งหมดเนี่ยเราผลักภาระไปให้ cloud ดูแล ไม่ได้หมายความว่าเราจะผลักภาระไปให้ เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google ดูแลทั้งหมด แล้วเราปลอดภัย แต่ว่าตัวลักษณะของ cloud เนี่ยเป็นลักษณะของ share responsibility คือที่เป็น layer ด้านล่างเนี่ยครับที่เป็น physical ต่างๆ อย่างเช่น access control ต่างๆเอ่อระบบน้ำระบบไฟระบบไฟฟ้า ตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยทางเอ่อ cloud provider ก็จะเป็นคนดูแลนะครับ ส่วนระบบที่อยู่ใน in cloud เนี่ย data ที่อยู่ข้างในเนี่ย เอ่อทางเราเองเนี่ยคนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นคนดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ config network ระบบ access control ที่เขา provide tool มาให้ แต่เราก็จะ เป็นคนที่จะกำหนดสิทธิ์เขาเองนะครับ เรื่องของ Data รวมถึงตัว ตัว security ต่างไม่ว่าจะเป็น WAF ไอ พี เอส วี พี เอ็น Next Gen Firewall หรือ Proxy อะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเป็นคน control เอง เราอาจจะใช้ tool ที่อยู่ในบน cloud เองก็ได้ หรือจะใช้ third party ที่อยู่ใน อ่า third party ที่เราใช้อยู่แล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้ อ่อปัญหาอะไรบ้างที่เกิดใน cloud ว่าทำไมเราถึงเกิดปัญหา threat ต่างๆ ที่เกิดคลาวด์หนึ่งในปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของตัว noise ที่เกิดขึ้น เวลาเราใช้ cloud เนี่ยครับ อ๋อมันก็มีอีเวนต์อะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย ยิ่งเราใช้multi cloud เนี่ย มันก็ยิ่งมี noise ที่เกิดขึ้น พอพนักงานคนที่ดูแลเนี่ยมีได้รับอีเวนต์ต่างๆ เนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย เพราะก็เริ่ม ignore เหตุการณ์ต่างๆ เนื่องจากว่าเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยเฮ้ยมันก็เหมือนเดิมนี่เขาก็ปล่อยผ่านไม่มีอะไรไม่มีอะไร สุดท้ายมันก็เกิดปัญหาว่าอะไรที่มันดูไม่มีอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีskill set มากพอที่จะเข้าไปดูแลเนี่ยทำให้เกิดปัญหาสุดท้ายก็โดน attack นะครับ ซึ่งปัญหาเรื่องของ Cloud Security เนี่ยเป็นเรื่องที่ เอ่อเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็เป็นเอ่อมีปัญหาเรื่องของพนักงานที่จะต้องมาดูแลเนี่ยขาดแคลนอย่างมากนะครับ ยิ่งเราใช้หลาย cloud เนี่ย ความรู้ที่ต้องใช้เนี่ยก็มีมากเพิ่มขึ้นครับ ทาง ปัญหาเนี่ยจะแก้ได้ยังไง ปัญหานี้ก็ต้องแก้ด้วยตัว solution ที่เข้ามาจัดการในเรื่องของ Cloud Management คือเราจำเป็นจะต้อง consolidate ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในภาพเดียวกันในอยู่ใน dashboard เดียวกัน อย่างตัวของ Sophos เองเนี่ยเราก็มี solution Cloud Optic ในการเข้ามาแก้ปัญหาปัญหานี้ โดยการรับข้อมูลต่างๆ ที่อยู่รูปซ้ายเนี่ยครับ รูปซ้ายเนี่ยเรามีหลาย dashboard นะครับมีเรามีคอนโซลของ Azure เรามีคอนโซล เอ ดับเบิลยู เอส เรามีคอนโซลของ อ่า Google ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีตัวคอนโซลต่างๆ มี instance ที่อย่างต่างกัน มีตัว security group ต่างกัน ไอ เอ เอ็ม ที่แตกต่างกัน ปัญหาก็คือพนักงานจะต้องเข้าไปดูแต่ละตัว พอเราเปลี่ยนมาใช้ตัวของ Sophos Cloud Optic เนี่ยมาช่วย ก็คือมันจะดึงข้อมูลต่างๆ ใช้ เอ พี ไอ เข้าไปดึงเข้ามา เข้ามาเป็นอยู่ในหน้าคอนโซลเดียวกันเลย เราก็เอาไป integrate กับตัว เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่เราใช้ หรือว่า Sophos เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่าไป เอ่อ export ส่งต่อไปหาทาง SIEM ได้ พนักงานเนี่ยก็จะ มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น เราเราดูแค่dashboard เดียวของทีม Security ก็สามารถจบได้เลยครับ วันนี้ตัวตัว Product ของ Sophos ที่เป็น Cloud Optic มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง มันช่วยเรื่องของเรื่องแรกคือ visibility แน่นอนการ protect เราจะ protect ได้นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีหูตาก่อน เราจะต้องเข้ารู้ก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างใน ในทั้งหมดนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ compliance ซึ่งตัว ซี ที อ่าตัว Optic เนี่ยก็มีมีตัว compliance ที่ช่วยเช็คได้ว่าเฮ้ยตัว Cloud ของเราเนี่ย ผ่านมาตรฐาน compliance อะไรบ้าง และอะไรที่ไม่ผ่าน และอะไรต้องแก้ไขแก้ไขยังไงนะครับถัดมาเป็นเรื่องของ response ก็คือ เรามีรายข้อมูล visibility ต่างๆ และเราจะแก้ไขยังไง มันก็จะมี tool ต่างๆ ในการช่วยตอบว่า โอเค เราสามารถกด กดแล้วก็คือแก้ไขเลย หรือว่าเป็น recommend ต่างๆ ที่ให้เราทำตาม ตัวแรกก็คือเรื่องของ visibility นะครับ เจาะ detail เข้ามา เราสามารถเห็นข้อมูลต่างๆ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ ดับเบิลยู เอส เองก็ตาม Google ต่างๆ หรือว่า Azure เรารับ feed เข้ามาได้หมด แล้วก็ integrate เข้ามานะครับ ซึ่ง รวมถึงตัว Infrastructure as Code ที่ เราเข้าไปดูตั้งแต่โค้ดเลยว่า Code Scanning ว่ามันมีปัญหาอะไรไหม รวมถึง Container Image Scanning เราก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของ tool อ่าเป็นตัว เอ ไอ ที่เข้าไปนั่งเช็คว่าเฮ้ยตัว resource ต่างๆ เนี่ย เราเปิดให้ใครเข้ามาดูได้ เข้ามาได้บ้าง เปิดพอร์ตอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งการเห็นเป็นรูปภาพเนี่ยมันง่ายกว่าเราเข้ามานั่งเช็คเป็นแบบลักษณะของหัวข้อหัวข้ออยู่แล้ว เราสามารถจิ้มดูแต่ละ resource ได้เลยว่าใคร access อะไรผ่านตัวอุปกรณ์อะไรครับ แล้วก็มีเรื่องของ priority อย่างที่บอกก็คือ noise ที่เกิดในข่าวเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนโซลูชันอื่นๆนะครับ คือเราจะจัดการยังไง เราต้องมีเรื่องของ tool ต่างๆ ในการจัดการ priority แล้วเราจะได้รู้ว่า priority เนี่ยเป็น critical โอเค เราต้อง take action ทันที ถ้าเป็น high เป็น medium โอเค เราอาจจะรอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จัดการ priority ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าเออเกิดเหตุการณ์อะไร เราเราจะแก้ไขยังไง อ่าอันนี้เป็นเรื่องของไกด์แล้วก็ตัว Auto Remediation นะครับ ที่มันจะ provide ข้อมูลให้ แล้วเราสามารถ integrate กับตัวพวกเอ่อ ServiceNow Jira ได้เพื่อเปิด ticket ต่างๆ เข้าไปแก้ไขนะครับ นี้เป็นข้อมูลหน้าตาของการ integrate กับตัว เอ็กซ์ ดี อาร์ เราสามารถ consolidate ข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจาก cloud เองก็ตาม หรือตัวเซิร์ฟเวอร์เองก็ตามเนี่ยเราสามารถเห็นข้อมูลหมดเลย คอนเซ็ปต์ก็คือเราจะดึงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับมาเก็บใน Data Lake แล้วก็เอามา analyze ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรสร้าง เอ่อสร้างเป็น เอ่อร้อยเรียงเนื้อหานะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไร แล้วก็มา แก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่งมันเห็นตั้งแต่ระดับตัว initial access มีคนพยายาม access ระบบของเราเนี่ย ถัดมาก็จะพยายามฝังตัวในใน ใน cloud ของเรานะครับ แล้วก็ พยายามยกสิทธิ์ยกสิทธิ์อ่า privilege escalation นะครับ ยกสิทธิ์เพิ่มเติมจากสิทธิ์ที่เคยมีระดับหนึ่งก็ สิทธิ์ให้มากขึ้น แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการขโมย Data ออกไปนะครับ ก็ตัวเนี้ยตัว เอ็กซ์ ดี อาร์ เนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์ตั้งแต่ต้นตั้งแต่step แรกจนถึง step สุดท้ายเนี่ยนะครับ ถัดมาสำหรับองค์กรที่ไม่มีทีมทีมงานในการดูก็คือทีม SOC อย่างเงี้ยครับต้องการทีม Managed Service ทาง Sophos เองก็มี Product ที่เป็นลักษณะของตัว Managed Service ด้วยนะครับ ขายเป็น Service ไม่จำเป็นต้องซื้อ Product Sophos เลยก็ได้ เราก็ส่งข้อมูลมาให้ทีม Sophos ดู Support เป็น ยี่สิบสี่คูณเจ็ดมีมี เอ ไอ มี Monitor ต่างๆนะครับ เราก็รับ feed ข้อมูลได้ ไม่ว่าจะมาจากตัว Cloud Posture เองก็ตาม มาจาก Cloud Workload จาก Endpoint จาก Firewall จาก Web App จากอีเมลนะครับ ซึ่งสามารถรับมาได้หมดเลย เป็น Third Party ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Sophos แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการ integrate ร่วมกับตัว Product ที่เป็น Defender ต่างๆของ Microsoft เนี่ยครับสามารถ integrate ได้ฟรีนะ อันนี้ก็เป็น example use case ที่ example use case ของตัว Cloud Security อันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องของ ไอ เอ เอ็ม ที่มันสามารถมี visibility ที่เห็นว่าว่ามีการ มีการ disable ตัว เอ็ม เอฟ เอ เข้าไป ซึ่ง เป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เข้าไปดูได้ว่า เออเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไร มันถูก disable ไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะของ proactive เวลาเกิดเหตุการณ์ปุ๊บสามารถแจ้งว่าเป็น critical เลยให้เราเข้าไปแก้ไข มี recommend ให้นะครับ แล้วก็ integrate กับตัว ticket ต่างๆ แล้วเราสามารถเข้าไป query ได้ด้วยว่า มี user ไหนอีกที่มีการ disable ไปในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ เกี่ยวกับ ไอ เอ เอ็ม เหมือนกัน แต่ว่าเป็นลักษณะของ เอ่อการใช้ได้สิทธิ์ที่มากเกินไป ทุกอย่างในรูปเนี่ยก็จะเป็น user ถ้าเราจิ้มเข้าไปดูในตัว เอส สาม เนี่ย เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันถูกสามารถ access โดยโดย user นี้ที่อยู่ในกลุ่มของ Sophos ไอ เอ เอ็ม example นะครับ ก็มันเห็นเป็นภาพซึ่งเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยมันเวลาเราจิ้มเข้าไปปุ๊บมันก็จะสร้างภาพให้ดูว่าโอเคใคร access จากกลุ่มไหน พอเราเข้าไปดูเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะ user เนี่ยมันเคยมันสามารถ access ได้เกินสิทธิ์นะทางทางที่มัน มันไม่เคย access มา สิบสอง เดือนแล้ว มันก็มีการแนะนำว่าโอเค คุณควรจะ remove ออกนะ remove สิทธิ์อันนี้ออกจาก จาก ไอ เอ็ม ไอ เอ เอ็ม policy นี้ ครับถัดมาก็จะเป็นตัวอย่างของ อาร์ ดี พี ที่มีการเปิดให้นะครับ อันนี้สม อันนี้มันก็จะสรุปมาให้ว่า มีการเอ่อมีการเปิดสิทธิ์มากกว่าที่จำเป็น ปกติเนี่ยเราอาจจะเปิดตัวเว็บเนี่ยเราอาจจะเปิดแค่ แปดศูนย์สี่สาม ปกติก็ สี่สี่สาม เอานี้อันนี้มีการเปิดเรื่องของ Secure Shell ด้วย เอ่อ สามสามแปดเก้า ด้วยที่เป็น อาร์ ดี พี นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงเป็นระดับ critical ตัว Cortex เอ็กซ์ ดี อาร์ เนี่ย ก็จะเข้าไปช่วยดูเข้าไปสรุปให้ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ มีความเสี่ยงอะไร แล้วก็สรุปมาให้ว่าเนี่ยมีการ access จากเครื่อง remote address เนี่ยด้วย user ต่างๆเนี่ยทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับ แล้วก็สรุปมาให้ว่า access ไปเครื่องไหนบ้าง เครื่องไหนที่สำเร็จ เครื่องไหนไม่สำเร็จ อันนี้ก็เป็น tool ในการช่วยจัดการ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันถูกเก็บไว้ใน Data Lake เราก็สามารถเข้าไปคุยได้นะครับ สรุปออกมา ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเป็นอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ monitor เรื่องของค่า cost ที่เกิดการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น cloud ทั้งสามเจ้านะครับ เราสามารถสรุปในหน้า dashboard เดียวกัน จริงๆ มันจะมีตัวอย่างอีกก็คือมันสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยว่าเราใช้สวิตไหนเยอะ compare ให้นะครับอ่าเป็นกราฟเดียวกัน หรือว่าแยกกราฟก็ได้ เราก็จิ้มไปในแต่ละ service ได้เลย แล้วก็เทียบเทียบระหว่างแต่ละเดือนว่าเอ่อมีการใช้งานเป็นยังไง ใช้มากขึ้นหรือใช้ลดลง จริงๆ ปัญหาเรื่องของเอ่อเรื่องของ cloud ที่เรื่องของ cost ของ cloud เนี่ยมันมีหลายๆที่ก็จะเจอปัญหาว่าพอใช้ cloud แล้วเออสะดวกดี เราสามารถ provision เครื่องได้เร็วมากอะไรเงี้ยครับ แต่เราลืมคิดไปว่าทุกครั้งที่มีการการใช้ cloud ขึ้นมาเนี่ยอ๋อมันก็จะมีเงินที่เสียไป และบางทีเราลืมปิด หรือเรากำหนด policy ไม่ดีทำให้บางที อาจจะเจอ attacker ที่เข้ามาเข้ามาใช้ cloud เราฟรีๆก็ได้ มันมีมันมีตัวอย่างยกอย่างของ cryptojacking ที่เหตุการณ์เนี้ยมันมีเกิดทั้งที่ต่างประเทศและที่ไทย มันเริ่มมาจากฝั่ง เอ ดับเบิลยู เอส ก่อนเลยแต่มาก็ Azure ก็โดนแหละค่ะหลายๆเจ้าก็โดนนะครับ ก็คือเกิดเหตุการณ์ที่ว่า attacker เนี่ยพยายาม attack เข้ามา พยายาม try access เข้ามาไปหาตัว user ต่างๆ ที่สามารถ provision cloud ได้ แล้วเขาก็พอเขาเข้าได้ปุ๊บ เขาก็ไป provision server เพื่อมา run crypto เพื่อให้เขาได้เงินเนี่ยครับปรากฏว่าในไทยเองก็มีโดนกันระดับหนึ่งเลยนะครับ สาเหตุที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากการที่ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เขาใช้แชร์เขาแชร์ให้กับพนักงาน แชร์ให้กับ contractor partner ต่างๆ แล้วก็ไม่ได้ enable เรื่อง เอ็ม เอฟ เอ เนื่องจากพอเป็นแชร์เขาและใช้แชร์รวมกัน เขาก็เลยไม่ได้ยุ่งยากในการ enable เอ็ม เอฟ เอ มันก็เลยเกิดปัญหานะครับ วิธีการ enable เอ็ม เอฟ เอ เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง การกำหนด least privilege การกำหนดสิทธิ์ให้แต่ละบุคคลนะครับ และกำหนดเป็นช่วงเวลาด้วยก็จะเข้าแก้ไขปัญหานี้ได้ รวมถึงการกำหนดตั้งมอนิเตอร์ต่างๆในระบบของตัว Azure เอ ดับเบิลยู เอส Google เองก็ตามนะครับ หรือว่าจะใช้ตัว Sophos Product ก็ได้ช่วยในการมอนิเตอร์ครับ ก็จริงๆก็หมดแล้วครับ เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับตัว Cloud Security นะครับ แล้วก็ มีสรุปนิดนึงเกี่ยวกับ Product ของ ของ Product ของ Sophos นะครับ Sophos เราอาจจะเคยได้ยินในฝั่ง Endpoint เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเรามีชื่อเสียงในฝั่ง Endpoint ไปนาน นะครับ Endpoint ของเอ่อ Endpoint ไม่ว่าจะเป็น Endpoint สำหรับพนักงานเองสำหรับเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยเราอยู่ใน Leader อยู่เราอยู่ใน Gartner มา ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมานะครับพอเข้ามาเป็น Leader ก็คือ Leader ยาวมาตลอดนะครับบางคนอาจจะอย่าลืมไปแล้ว ว่าเราเป็น Leader นะครับ แต่จริงๆเราเป็นมาตลอดนะ อ่าเรามีตัว ยู อี เอ็ม Secure ยู อี เอ็ม ด้วยนะครับ เป็น Sophos Mobile มี Sophos Encryption ในฝั่ง Endpoint นะครับ ฝั่ง Network Product ที่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Sophos Firewall ซึ่ง Sophos Firewall ทำได้เหมือนทุกเจ้าเลยครับทำ เอส ดี แวน ได้เหมือนกัน สิ่งที่เป็นมีความแตกต่างนิดนึงก็คือตัว Sophos Firewall เนี่ย อ่าถ้าเป็นทำงานแบบ Active Standby นะครับ เราสามารถ อ่าไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อ license เอช เอ ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อ license อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าทำงานแบบ Active Standby Active Standby เราสามารถใช้ license ตัวเดียวได้เลยนะครับ มันก็จะประหยัด cost ไปได้ เรามีสวิตช์ด้วยนะครับ เรามี เอ พี เอ พี ปัจจุบันก็รองรับ เอ พี Wi-Fi หกแหละ มีตัวฟีเจอร์ของ อ่า Zero Touch Network Access ที เอ็น เอ นะครับ มี Product ที่เป็น Red Red เนี่ยเป็น Product ที่เป็น เอส ดี แวน แบบ สำหรับ small branch นะครับ ที่เราลงอุปกรณ์คล้ายๆแบบคล้ายๆสวิตช์แต่มันสามารถทำ tunnel ไปหาตัว firewall ได้ นะครับสำหรับลูกค้า branch เล็กๆที่ไม่ไม่เกิน หกสิบ user เนี่ยสามารถใช้ Product Red ได้ ข้อดีก็คือมันทำ automation ได้เป็นลักษณะของ Zero Touch คือเราวางบล็อกบอกไปอัพ ดาวน์โหลด config จากข่าวมาได้เลย แล้วก็ทำ tunnel ไปหาตัวตัว Product ที่เป็นตัว Sophos Firewall นะครับ ข้อดีก็คืออ่ะถ้าเราเป็น Product Red เนี่ยหมายความว่าเราจะไม่ต้องซื้อ license ของตัว Firewall แล้ว เพราะว่าเรามาใช้ อ่าเรามาออกอินเทอร์เน็ตผ่านตัว Sophos Firewall ที่ Headquarter นะครับ มันก็จะประหยัดลงไปได้ มาในวันนี้เราก็พูดกันในเรื่องของ Cloud Security เรามี Cloud-native Security ที่เป็น เอ พี ไอ เข้าไปคุย เรามี Cloud Workload Protection นะครับ ที่จัดการในเรื่องของ Endpoint เข้าไปดูข้อมูลต่างๆ มี Threat อะไร integrate กับ เอ็กซ์ ดี อาร์ integrate กับ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ มี ตัว Firewall Cloud มี Cloud Firewall นะครับ ที่เราสามารถซื้อได้จาก ในหน้าของ Marketplace ของ Cloud ต่างๆ มีให้อยู่แล้วนะครับ สามารถเป็นซื้อจากนั้นเลยก็ได้ หรือว่าเป็น บี โอ บี โอ license ก็ได้ มาซื้อ license เติมเข้าไปก็ได้นะครับ มี Email Security ด้วย เราเป็นทั้ง Security Email Gateway หรือเอาไปเป็นลักษณะของ เอ พี ไอ ก็ได้นะครับ ถ้าเราคุยกับตัว โอ สามห้า มีตัว Phishing Simulation ด้วยที่เราสามารถจะ ส่ง หลอกล่อให้พนักงานให้กดคลิกลิงก์นะครับ พอกดคลิกลิงก์ไปปุ๊บ โอเค คุณติด คุณโดนหลอกแหละ โอเค คุณโดน phishing แล้ว คุณก็ต้องไปโดน training นะครับ training ผ่านโอเค ผ่านไป แล้วก็สรุปเป็น report ให้ พอเราส่ง phishing ให้หาพนักงานบ่อยๆเนี่ยพนักงานก็จะมี awareness มากขึ้นนะครับ อ่าทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยมันรวมมันรวมในอยู่ในหน้าตา dashboard เดียวกัน เป็นตัว Sophos Central นะครับ เป็นตัว Manage เป็นตัวหน้า Management ที่ฟรี Service อ่าเราสามารถ manage firewall manage endpoint ต่างๆ ได้ เราสามารถจัดการอย่าง firewall เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อ license สำหรับการ manage เลย เพราะว่ามัน manage ได้ฟรีนะครับ เรามีตัว product ที่เป็นเอ่อ service ที่เป็นลักษณะของ managed service ด้วยในการจัดการอ่าเป็นเรียกว่า Sophos เอ็ม ดี อาร์ สามารถสามารถ support อ่าสามารถเป็นบริการคล้ายๆ SOC นะครับยี่สิบสี่คูณเจ็ดเรามีพนักงานที่เชี่ยวชาญด้าน security จริง ๆ เลย มานั่งมอนิเตอร์เพราะว่า threat บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ เอ ไอ เราจะใช้ tool ต่างๆ ในการทำอัตโนมัติได้หมด บางอย่างมันจำเป็นจะต้องให้พนักงานที่เป็น specialist จริงๆอ่ะนั่งอยู่หน้าคีย์บอร์ดแล้วก็เข้าไปแก้ไขมอนิเตอร์ให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราอ่าก็เป็น solution ของทาง Sophos เรามีเรื่องของ threat intel ต่างๆ เราอาจจะเคยได้ยินหลาย ๆ แบรนด์ดังเอ่อ security vendor ต่างๆ ก็ใช้ feed ของ Sophos ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็จบในส่วน session ของผมแล้วครับ Cloud-native Security ครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามถามในช่องช่องแชทได้นะครับ น่าจะมีทีมงานช่วยตอบกันอยู่
ค่ะก็ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณณัฐวัฒน์นะคะ